และนี่นะครับคือคู่ที่ 5 ของเราแล้วนะครับกับช่อง 8 มวยไทย Super Champ เป็นคู่ที่หลาย ๆ คนติดตามดูมาก ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามกระพริบตาเด็ดขาดนะครับ คู่นี้จะต่อยกันในพิกัด 69 กิโลกรัมครับ เราจะได้เจอกับเจ้าสายรุ้งมรณะจอม Knockout จากกรุงเทพมหานครนะครับ ในค่ำคืนนี้ครับ เจอศึกหนักเหมือนกันครับแซมบ้าพันโหดจากบราซิล ผลจะออกมาเป็นยังไง ชาวบราซิล หรือชาวไทยจะคว้าชัยชนะไป อันนี้ต้องติดตามดูดีๆนะครับผมแต่แน่นอนครับ ถ้าใครสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับด้วยท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอเข่าลอยหรือศอกกลับนะครับแอนตาซินมอบให้เลยครับ เงินรางวัล 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับ และสำหรับวันนี้มีรางวัลพิเศษด้วยนะครับ นั่นก็คือ Fight of the Night คู่มวยเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมนะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับผมเอาละครับ Ladies and gentlemen, it is time for the fifth fight of tonight between Thailand and Brazil. Let's all welcome Marcos Paulino from Brazil. At 21 years of age, with a record of 21 fights and 17 wins. หมัดอันตรายครับสำหรับนักชกคนนี้นะครับ ต้องระวังให้ดีๆ และร่างกายแข็งแกร่งครับ วงในเหนียวแน่น ส่วนคู่ชกของเขาในมุมแดงครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเรนโบว์ สกสุไหงยิมจากกรุงเทพมหานคร อายุ 22 ปีนะครับ ชกมาแล้ว 64 ครั้งชนะมา 45 ครั้งครับผม ฉายารุ้งมรณะครับ ดาวรุ่งกำปั้นหนักครับผมสำหรับนักชกคนนี้นะครับ และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับได้แก่กรรมการธนชัยจำนง
คู่ที่ 5 วันนี้นะครับเป็นการชกในพิกัด 69 กิโลกรัมครับ เรนโบว์สกสุไหงยิมวันนี้จะเจอกับนักมวยจากบราซิลมาโกส ปอลินโย
เรียนย้ำแฟนๆอย่าละสายตาครับคู่นี้ถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ ถ้าดูตามรูปร่างโงเฮง ยี่ห้อของสกสุไหนยิมนี่ก็ไม่มีเกียร์ถอยหลังครับเรนโบว์นะครับวัย 22 ปีครับ 168 64 ชนะ 45 ลูกศิษย์ของคุณสมจิตคุ้มแว่นนะครับ วงการมวยนั้นมี2สมจิตนะครับถ้าสมจิตแว่นแก้วนั้นโปรโมเตอร์ครับถ้าสมจิตคุ้มแว่นนั้นหัวหน้าคณะสกสุไหงยิมครับ เดี๋ยวติดตามครับค่ายอยู่แถวแถวศาลายาจังหวัดนครปฐมครับคุณมารุตครับ
คู่ต่อสู้ของเรนโบว์วันนี้ครับก็คือนักมวยจากบราซิลนะครับมาคอส ปอลินโยครับ วัยแค่ 21 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับอยู่ในทีมงานของลูกสวนครับ
ก็มาเองครับทั้งบังหมัดลูกสวนแล้วก็มูซาลูกสวนนะครับ หน้าตาดุดันเอาเรื่องครับนักชกบราซิลรายนี้
เรนโบว์นี่ไฟที่แล้วกะจะมาแจ้งเกิดนะครับแต่ว่าไปแพ้กับนักมวยจีนนะครับ
นี่นะครับอย่างที่เรียนไว้ครับสังเวียนนี้เอาของจริงมาให้ดูวัดกันไปเลยครับ เราสร้างสรรค์ทั้งชาวต่างชาติและเจาะชาวไทยครับ ทำให้คำว่ามูลค่ามวยไทยนั้นสูงค่ายิ่งขึ้นครับ ดูการไหว้ครูของเรนโบว์สกสุไหงยิมครับ ตั้งสมาธินะครับ หน้าที่ของธนาชัยจำนงครับ
วันนี้นะครับสำหรับนักมวยทุกคนทุกคู่นะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับรับไปเลยรางวัลละ 10,000 บาทสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
ขอบพระคุณโกโบเฮาด้วยนะครับ สายมือราชฤทธิ์นะครับ นี่เทรนเนอร์ดังของสกสุไหงยิม ประเภทสายโหดครับค่ายนี้ มูซาลูกสวนนะครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านของมาร์กอส เปาลินโยครับจากบราซิล เอาละครับเดี๋ยวดูครับไม่ธรรมดาครับลูกสวนนี่ซ้อมโหดซ้อมหนักนะครับ ลูกชายนี่เป็นนักมวยทั้งคู่ครับจบปริญญาตรีแล้วนะครับทีมงานของบังหมัดลูกสวน ชกมวยไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยเป็นเรื่องที่ดีครับเอาละครับดูไฟนี้ของเรนโบว์ครับ ไฟที่แล้วนี่จูบกำปั้นหงายท้องครับ ดูไฟนี้ ยังไงดีครับคุณมารุตอะไรก็เดาไม่ออกครับมวย3ยกนี่
แม่บอกนะครับว่าจับตาดูให้ดีนะครับคู่นี้ครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
มีลุ้นมีเสียวครับ
เอาละครับ พอซาดิดดิดมาทางนี้ครับหมายเลข8ครับชมช็อกเกี้ยววิ่งมาแล้วครับแข้ง ชมช่อง8กดหมายเลข27 1-2มาเอา ไม่ต้องบิ้วไม่ต้องขายยาไม่ต้องเขย่าขวดครับ ไม่ต้องอ่านข้างขวดครับสรรพคุณช่องนี้ เอาของดีมาให้ดูครับวัดไปเลย เอาครับเก่งไม่จริงก็กองลงไปครับ
โอ้โหมาคนละหมัดครับเรนโบว์ก็ต่อยลำตัวโอ้โหมีศอกนะครับมาคอสปอลินโญ่ครับ
อ้าว นั่นแหละครับ ประเภทหัวกะโหลกไขว้ทั้งคู่นะครับสายโหดนะครับ แม่กะใส่ศอกเลยครับ โอ้โหดูกองเชียร์ครับ นักมวยในค่ายของ ลูกสวนก็เพิ่งชนะมาแล้วครับเมื่อช่วงกลางวันนี่ครับ มาเชียร์เพื่อนร่วมค่ายนะครับ
แม่ยังจ้องครับทางด้านของมาคอสปอลินโญ่ครับ อาวุธหนักแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งไม่ว่าจะเป็นหมัดโอ้โหหมัดขวามาแล้วครับเรนโบว์
เอาแล้วครับ ถูกคู่อย่างที่ผมคาดเดาเอาไว้นะครับ นี่แหละครับ
ถ้าเข้าฝักเข้าฟอร์มเมื่อไหร่นี่เรนโบว์นี่น่ากลัวเลยครับ
นี่ครับกีฬาขนานแท้วัดกันที่อาวุธอ้าว ดูแล้วเข้าใจง่าย <laughs> กองเชียร์มุมน้ำเงินมันเหลือเกินครับ
โอ้โหแลกกันคนละหมัดนะครับโอ้โหเปาลินโญ่ต่อยหน้าลำตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเรนโบว์นี่เจอกำปั้นล้วนๆนะครับเพราะว่าตัวเองนั้นสายโหดนะครับ แม่จะเอาของนิ่มๆมาให้กินนี่ไม่ใช่แล้วครับฟาดล้มลงไป
ไม่เป็นไรครับลูกนี้ครับไม่เจ็บแต่เขินครับลุกขึ้นมาได้ครับเปาลินโญ่ หมัดขวายังไม่ถึงครับทางด้านของเรนโบว์
มีครบทุกทวีปจริงๆครับนักสู้ทางช่อง8สมเป็น King Sport of Fighting นะครับแม่จะตีศอกครับบราซิล ยังไม่ถึงครับ ออกไม่ออกออกไม่ออกสายหน้าแลกกันจิ้มลำตัวโอ้
โอ้โห
ยแม่นี่ต่อยไม่โดนนะครับไม่ใช่โดนอาวุธคู่ต่อสู้ หมุนทั้งตัวครับทางด้านของเรนโบว์
แม่เชื่อว่าแฟนทางบ้านก็ใจหายแวบเลยครับเพราะคู่นี้นี่มีสิทธิ์หล่นมีสิทธิ์ร่วงทั้งคู่ครับ
โอ้ โห นั่นแหละครับเป็นไปได้หมดนะครับทุกหน้าทางช่อง8นะครับ ไม่มีอะไรกรุบกรอบเลยครับ ไม่มีอะไรของหวานที่คล่องคลอนะครับเกมบนสังเวียนเลือดที่นี่
แม่มาคอสเปาลินโยก็น่าจะทราบนะครับความหนักของเรนโบว์ครับโอ้โห
โอ้ยโอ้ยเอาครับเมื่อสักครู่เนาะ8 เข็มไปแล้ว โอ้ยศอกสวนกับอากาศครับ สายหน้าเรนโบว์ ครับแก้เกมเหมือนกันครับ พระบูอย่างเดียวไม่ได้เหมือนกันครับมีโอกาสพลาดเหมือนกันไม่มีกลัวครับทางด้านของมาร์กอสโอ้โห โอ้ยพักก่อนพักก่อน
กลับมาชมความระทึกใจกันต่อนะครับสำหรับคู่นี้นะครับใครจะน็อกใครนะครับเรนโบว์สกสุไหงยิมกับมาร์กอสเปาลินโยครับ โอ้โหยกแรกนี้เราได้เห็นแล้วนะครับอาวุธของทั้งคู่ที่ออกมานี้ได้ลุ้นได้เสียวกันนะครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
ประเภทสายบวกครับไม่ใช่สายตืดนะครับ นี่ครับเปิดหน้านี่ท้าดวลเลยครับ ดูครับไม่มีกลัวครับทางด้านของมาร์กอสตบซ้ายวางแข้งเรนโบว์ก็เตะขวาต่อยขวาครับไม้คู่นะครับแบบนี้ครับ ตบซ้ายครับดูครับ นี่ครับลำตัวแล้วตบซ้ายอีกทีหนึ่งนี่ครับท้าดวลเลยครับ กวาดลูกนี้สวยงามครับแหม่หลอกหนึ่งชั้นครับ
ดูลูกนี้ครับโอ้โหนี่ ต่อยมาแล้วก็เสียหลักนะครับเรนโบว์ครับ
โอ้โหสับศอกนี่ครับจังหวะบวกศอกกันนะครับ โอ้โหประสานกันกลางอากาศเลยครับ แหม่ แลกเป็นแลกครับแตกเป็นแตกครับนี่ครับ สัญชาตญาณของนักสู้ครับ
อย่าลืมนะครับรางวัลพิเศษจากแอนเตอร์ซินยังมีนะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับน็อกด้วยเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับ 10,000 บาทถ้าจระเข้ฟาดหางก็รับไปเลย 30,000 บาทครับ
เอาครับลุ้นกันต่อครับให้กำลังใจทั้งคู่เลยนะครับ ดูแล้วสบายตาดูแล้วสบายใจครับ นี่เป็นเกมการต่อสู้ล้วนๆเอา ใส่ไป มันทุกเม็ดครับแบบนี้ครับ โต้กันทุกดอกกรรมการธนาชัยงัดมา สับมือชก ดูแข้งซ้ายหน้า
แม่ต่างคนต่างไม่ถอยเลยครับยกนี้ครับเดินเข้าใส่แล้วครับมาร์กอส เปาลินโญ่ เล่นโบกระดักด้วยแข้งขวา โอ้โหแต่ว่าอาวุธของมาร์กอสดูครับเตะแต่ละที
ว่าดูครับเอียงรอเลยนะครับ เรนโบว์เอียงรอกะจะสวนครับ มากอสก็ชะงักเหมือนกันครับ สงสัยไม่เคยเจอแบบนี้เอา
โอ้โหเดินหน้าสาดแข้งอย่างเดียวนะครับมาร์กอสโอ้โหมีศอก
โอ้ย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  หลวมไม่ได้นะครับหลวมไม่ได้ครับเรนโบว์เอาโดนแล้วมากอสบุกแล้ว แม่โอ้โหเสียวไส้ครับมีศอกเติมเข้าไป แม่ช็อตอะไรไปหรือเปล่าครับทางด้านของเรนโบว์
แหมเหมือนจะนิ่งเลยนะครับทางด้านเรนโบว์ครับต้องพยายามสวนแล้วครับกำปั้น ของดีไม่อยู่กับตัวครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งโอ้โหแข้งขวามาแล้วหนักๆแรงๆ เตะขวาต่อยขวา ต้องระวังศอกสวนเลยครับ
อ้าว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 ทำท่าจะเอียงครับเรนโบว์อ้าวดันล้มลงไป
แหมเหมือนยางจะแตกหรือเปล่าครับ
โอ้ โห ขาซ้ายหน้าครับบานพับนอกอ้าวโดน โอ้โหดูครับมาเต็มเลยครับทางด้านของมาโกสเรนโบว์ก็ตบซ้ายจิ้มขวาเข้าไป
แม่อย่างนี้ความหวังต้องฝากไว้ที่หมัดของเรนโบว์เลยล่ะครับ
โอ้
พลังกำปั้นหนักๆ
โห อ้าวโดนฮุกซ้ายเอียงไปเหมือนกันโดนบาดอีกแล้วมาโกส ขึ้นไปทีนึงอ่ะโดนท้องโดนอะไรกับลำตัวแลกกันอีกชุดหนึ่ง
แม่พยายามตัดลำตัวนะครับทางด้านของเรนโบว์ครับหมัดซ้ายหมัดขวาต่อยเข้าไปครับโอ้โห
เอาครับนี่คือเรนโบว์ สก.สุไหงยิมครับ นักสู้จากศาลายาครับนครปฐมครับ ว่า เห็นเรนโบว์นึกถึงโบวี่นะครับ เอาครับศอกครับมากอสก็ไม่มีกลัวครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับเอา มาดิมาดิมาดิเอาลำตัวล่วงไม่ล่วงงอไม่งออยู่ไม่อยู่คุณมนุษย์
แม่เจอลำตัวนะครับมีหยุดนะครับทางด้านของมาร์กอสครับเรนโบว์ตอนนี้ แม่ขาซ้ายเนี่ยอาจจะเจ็บนะครับแต่ว่าหัวใจตอนนี้เต็มเกินร้อยครับเข้าไปบวก้ฮุกซ้าย
โอ ยโอ้ยว่าที่ดูเดือดว่าที่คู่ดูเดือด คู่นรกแตก มาดิเอามาดิ มาดิเอาเจอกันแลนโบอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ครับเร่งแล้วครับแลนโบ เอาครับทีฮูทีอิดแล้วมา ข้อฉีข้างข้อลำตัวข้อลำตัวข้อลำตัว
แม่เจอลำตัวเข้าไปอาการไม่ค่อยดีนะครับมาร์กอส เปาลินโญ่ครับแต่ว่ายังกัดฟันจะแข็งใจโอ้จะร่วงแล้วครับจะร่วงไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห ทะลุองศาเดือดไปเลยครับ
ฝรั่งก็ต้องบอกว่า what a fight นะครับโอ้โหโอ้ my god ครับอะไรกันนี่ครับยก2ที่ผ่านมา เหมือนจะแย่นะครับเรนโบว์นะครับแต่ว่าโอ้โหช่วงท้ายปลายยกนี้ไล่อัดลำตัวมาร์กอส เปาลินโญ่นี่ออกอาการอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นรายการครับไม่ต้องไปอวยนะครับค่ายนี้ให้ภาพมันฟ้องครับ นี่คือคุณภาพของความมันครับ มวยไทยซุปเปอร์แชมป์ทางช่อง8ครับนี่ครับมาเลยนะครับใครพร้อมสังเวียนนี้ครับ คุณสมนึกพัฒบุรีสาวสิงห์น้องเปรมครับ น้องแป้งครับเทพธรรมะครับเอาครับดูภาพช้าไปด้วยนะครับ ทำท่าจะยางแฟบนะครับต้นขาซ้าย เจาะเข้าไปแม่นี่ไม่รู้จะทำไงครับแท็กเข้าเอวก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นครับนี่โดนตบซ้ายครับจุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้แหละครับ ตบซ้ายครับจุดนี้ทำท่าจะซึมนะครับแล้วหลังจากนั้นโดนเคาะลำตัวครับ ไม่รู้กี่ชุดต่อกี่ชุดครับมา ชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่างที่เขาว่ากันแหละครับ
แม่เหมือนจะหมดด้วยนะครับมาคอส เปาลินโญ่นะครับไล่แล้วก็ไล่ต่อยจนตัวเองนี่หมดแรงครับ หุกซ้ายมาครับขวาตรงเข้าลำตัวโอ้โหแต่ว่าแข้งซ้ายของมาคอสก็ออกตลอดครับ แข็งใจกัดฟันเตะแล้วครับโอ้โห
โอ้โห ซี่โครงซี่อ่อนๆซี่สุดท้ายแหละครับ แม่เดือดกว่านี้ก็น้ำต้มกาแฟขายตอนตี 3 ตี 4ของพ่อค้าแม่ขายแล้วนะครับ ขอบคุณ FC นะครับทราบข่าวว่ามีทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นกระเตาะยันถึงวัยหลักเก้าครับชมทางช่อง8นะครับ ขอให้ทุกคนแข็งแรงครับออกกำลังกายวันละนิดแล้วก็ชมมวยช่อง8กัน
แม่ก็เตะบริเวณพับนอกตลอดนะครับมาคอส เปาลินโญ่ครับแต่ว่าเรนโบว์ครับตอนนี้เห็นจุดอ่อนแล้วครับพยายามเดินเข้าตุ้ยลำตัว จะมีจังหวะไหมโอ้โหประกบวงในครับเรนโบว์บอกไม่เอาครับวงในไม่เอาต่อยกันดีกว่าโอ้หมัดขวาที่โดนเต็มๆเลยครับ
เวทีมวยไทยแต่ว่าเน้นกำปั้นนะครับนี่ครับ กำปั้นนั้นทรงพลังอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ต้องชมมากอสด้วยนะครับ กระดูกมวยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าหัวใจนายหล่อมากครับมากอส จากบราซิล
แม่เจอเตะเจอมานี่ท่าทางไม่ค่อยดีนะครับมากอสครับ
ทีมงานลูกสวนบันหมัด น้องอาลีฟ มูซาบอก go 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 ครับไม่ go ไม่ได้ครับ เดินมาศอกมาเอา ใส่เข้าไป
โอ้โหเตะซ้ายเข้าไปครับทางด้านของเรนโบว์ มาคอสเข้ามาต่อยขวาไม่ถึง แม่ทีมงานก็ลุ้นแล้วครับพยายามบอกให้มา
โอ้โห
แม่แต่ว่าเหมือนจะอื้อจะตื้อไปหรือเปล่าครับ
นั่นครับพยายามจะเร่งนะพยายามจะเร่งนะครับ
อาวุธไม่ค่อยออก
แต่ว่าสีข้างลำตัวนั้น ทางด้านของเรนโบว์ดักเคาะเอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห มีหลายก๊อกเหลือเกินครับ เรนโบว์ก็เล่นกันพุงกะทิอย่างเดียวแล้วครับตัดสีข้างบ้างตัดชายโครงบ้าง โอ้โหเดือดจริงๆครับคู่นี้
แม่เรนโบว์เองก็ เหนื่อยใช่ย่อยนะครับต้องออกมาผ่อนแล้วครับแล้วออกแข้งซ้าย เอาแรงมาแล้วครับมาคอสแรงมาอีกแล้ว
ต้องไปถามเรนโบว์ว่า3ยกกับ5ยก อันไหนมันกว่ากันอันไหนเหนื่อยกว่ากันแล้วครับ นี่คือการตั้งกฎกติกาครับ ให้มวยไทยเป็นกีฬามากขึ้นใส่กันไปเอาเอวแอนไปแล้วมาอีกแล้ว เอางานเข้างานเข้า งานเข้าไหมงานเข้าไหม
แม่แต่ว่าลูกตามนี่ยังไม่แม่นเท่าไหร่นะครับทางด้านของมาโกสครับต่อยขวาได้นะครับแต่ว่าศอกนี่ยังตามไม่ทันตามไม่ถึงโอ้โหฮุกซ้ายครับลูกนี้โอ้โห
โอ้
หงายท้องครับ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับมวยช่อง8โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆครับ แม่ โอ้ my god ของจริงเลยครับโอ้โหดูดิครับ แม่เหลือเชื่อจริงๆครับนี่ครับตะโกนสุดเสียงเลยครับมาโกส จะแย่อยู่แล้วนะครับชีวิตตกขีดแดงไปแล้วครับไม่ได้บัตรนี้ผมว่าแพ้นะครับนี่ครับขอโทษน้องเลยครับ โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับ
นี่ครับออกมา คุยกับแฟนๆทางบ้านเลยครับทางด้านของมาร์กอส ปาลินโญ่เลยครับก็ฮุกซ้ายหมัดเดียวนะครับพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตเลยครับ
ว
กลายเป็นผู้ชนะไปเลยครับ
ันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันอะไรครับโอ้โหเรนโบว์ยังงงๆอยู่นะครับ สุดๆไปเลยครับมีโอกาสล้างตาครับแบบนี้ครับ โอ้ยต้องคอยประคองครับยังเมาอยู่เลยครับเรนโบว์ เอาครับนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ ตั้งสตินิดเดียวครับดูภาพช้าครับ
ดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับพยายามจะบวกมานะครับไล่ต่ออยู่ดีๆนะครับทางด้านของเรนโบว์ครับ นี่ครับโอ้โหหมัดขวาได้นะครับมีอาการนะครับมาร์กอส เปาลินโญ่ครับเจอหมัดขวานี่เข้าไป ลูกนี้ดึงครับโอ้โหแล้วก็เตะขวา แล้วดูเฮือกสุดท้ายนะครับมาร์กอส เปาลินโญ่ครับพยายามบุกนะครับ แลกกันไปแลกกันมา นี่ครับเรนโบว์ก็พยายามโต้ครับแล้วดูครับหมัดนี้ครับมีอาการแล้วนะครับหมัดขวา โดนไปอาการไม่ค่อยดีครับจากนั้นมาร์กอสก็ตามเข้าไป แม่แต่ว่าศอกครับศอกยังไม่โดนนะครับ แต่มาโดนครับทีเด็ดลูกนี้ครับ
โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับดูครับไฮไลท์รวมๆนะครับภาพที่แลกกัน ไม่มีใครนึกว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แม่ทีมงานลูกสวนนั้นเงียบไปแล้วแล้วมาฮึดดอกนี้แลกซ้ายหน้าทีเดียวครับมากอสนั้นถึงก่อนนะครับดูครับโอ้โห ต่างคนต่างแลกซ้ายหน้าครับแต่ว่าดูท่าจบของเรนโบว์สกสุไหงยิมครับ เหลือเชื่อจริงๆครับ โอ้โหขอบคุณพระเจ้าครับซ้ายเปี้ยงครับถึงก่อนครับ ทางด้านของมากอสแล้วดูท่าจบครับ ตีลังกามองฝ้ามองเพดานเลยครับ เรียบร้อยโรงเรียนมากอสพบคุณกายครับ
บอกผมหน่อยครับว่ามันกว่านี้มีที่ไหนอีกครับ มันไม่มีอีกแล้วนี่คือช่อง 8 มวยไทย Super Champ ครับ And after three rounds of action, your winner by TKO in the third round, the blue corner, Marcos Paulino from Brazil.